ลึกนิดหนึ่ง เราก็เลยกลัวไม่สุภาพ อากาศมันร้อนมากเลยวันนี้นะ ขนาดไม่ แดดมันก็ก็มีแดดนะ แต่แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะ แต่เมื่อวานน่ะเยอะกว่านี้ โอ้ร้อนแบบ อื้อหือตับแลบเลย พอมาวันนี้ก็ เช้ามารู้สึกแดดมันพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ลุงเลยก็พาไปเดินอีก ถ้าแดดพอดีก็ต้องได้ออกไปนอกบ้านทุกครั้งเลยนะคะ เสียดายน่ะ เวลาที่เราแบบลุกขึ้นน่ะ เราไม่อยากขึ้นช้าบางทีเพราะเรา ก็อยากนอนไวเนาะ ทีนี้ขึ้นทุกครั้งช้าทุกครั้งเลย ขอบคุณนะคะห้าท่านนะคะ ห้าท่านก็ยังคิดอยู่นะคะ ลังเลอยู่ว่า เออ จะสะกิดมันดีไหม จะกดไลค์ให้ไหมนะ แปดท่านแล้วนะ กดไลค์สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ได้ ถ้าไม่เสียหายอะไรนะคะ ก็กดไลค์ได้นะคะ กดไลค์เสร็จก็สวัสดีสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เออ เพื่อนๆคิดก่อนนะคะ เพื่อนๆคิดก่อน ขอบคุณนะคะ ก็เดี๋ยวถอยนิดนึง อยู่ใกล้หลาย ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนอ้ายนะ เพื่อนอ้ายก็ไปตาม vivo มาด้วยนะ แล้วก็แล้วก็ไปตามหนุ่มสะเดามาด้วยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เราขึ้นน่ะ สามทุ่มห้านาทีน่ะ โทรศัพท์เราเครื่องนี้น่ะ เป็นเครื่องที่ขึ้นยากที่สุด ก็คือมันจะแบบ อะไรล่ะ เรากดตั้งนะ แต่พอเราจะขึ้น กดการไลฟ์สดคือขั้นตอนสุดท้าย มันก็จะเป็นให้เราเป็นเอาแบบนอนน่ะ เอาแบบไลฟ์นอนอะไรอย่างนี้น่ะ แล้วก็บอกอุ้ยก็เราจะเอาไลฟ์ตั้ง เออ เวลาเราตั้งตรงนี้มันกว้าง มันก็จะเห็นตอนเรานอน แล้วก็เราไม่อยากให้เอาไลฟ์แบบแบบนอน ก็จะเห็นเรานอนด้วยตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ก็เลยเอาไลฟ์ตั้งก็จะได้เห็นน้องตุ๊กตุงตุ๊กตานะ พี่เอขอบคุณค่ะ อย่างก็จะขออีกหนึ่งอย่าง นั่นเนี่ยคุณเพชร เหรอ ขออะไรอีกเนาะ สวัสดีครับคุณอ้าย ได้อย่างก็ขอขออะไรเนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ก็ยังงงว่าตัวเองพูดอะไรบางบางอย่างไปเราก็ลืมน่ะ เราพูดเหมือนเราเดี๋ยวขอไป <coughs> ภาษาไทยน่ะ พูดเหมือนตัวเองเหมือนพูดแล้วมันสนุกน่ะ เหมือนฟังแล้วรื่นรื่นหูอะไรเงี้ยในความรู้สึกตัวเองนะ แต่อาจจะไม่รื่นหูคนอื่น <laughs> ขอขอขอได้อย่างหนึ่งก็อยากได้อย่างคนเราเนาะก็มีความโลภอยู่ ได้หนึ่งก็อยากได้สองอยากได้สามประมาณนั้นนะเรื่องที่มันได้แล้วไม่ผิดกฎหมายอะเออได้แล้วมันก็โอเคอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเรื่องไม่ดีก็ไม่อยากได้นะคะ อันนี้จริงๆนะ พี่เอขอบคุณนะคะ ก็มาท่านมีสองท่านนะคะที่สกิดมานะ เดี๋ยวน้องนัดมา น้องนัดก็จะบอกว่าเพื่อนๆครับ ถ้าจะไปก็ขอกด ไลค์ให้เป็นกำลังใจ พี่เพ็ญสาวไทยนะครับเมื่อกี้นี้ขอให้กดไลค์พอกดไลค์ให้ก็ขอ <laughs> ก็คนเนาะ คนคนงกน่ะเวลางกขึ้นมาน่ะอยากได้ได้หนึ่งแล้วก็อยากได้สองไงอยากได้สามอะไรเงี้ย นั่นแหละก็ขอแล้วแหละ <laughs> ก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันแล้วกันนะคะอันนี้แค่มาก็ดีใจเลยอันนี้จริงๆนะแค่มาให้เห็นหน้านะถ้าไม่เห็นหน้าจะร้องไห้ทุกทีเลยเออไปรอดหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวนี้เกาะแข้งเกาะขาเอาไว้แล้วนะเพื่อนๆกับพี่เอแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะทุกท่านเลยที่มาเยี่ยมคือเป็นสาวไทยจะเกาะแข้งเกาะขาไว้ <laughs> ไม่ให้ไปไหนนะคะ ก็เยี่ยมเพื่อนก็ไม่ได้เยี่ยมเยี่ยมได้นะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เยี่ยมนะเยี่ยมเลยมีอากาศมันพอดีพอดีเขาก็เลยพาไปเดินทะเลนะคะตอนนี้ อีกเดือนหนึ่งนะคะเขาเขาก็เลื่อนเข้าก็เถิบมากลับไวหน่อยเพราะว่ามันอากาศร้อนเขารู้สึกเขาอยู่ไม่ได้ปกติเขาอยู่ถึงเมษากันเขาอยู่ไม่ได้เลยก็เลยซื้อตั๋วแล้วนะคะปลายเดือนมีนา เพื่อนก็จะไปแล้วก็โอ๊ยทำไมก็อยากให้ไปเนาะแบบเราก็มีคนอยู่ข้างๆนะคอยให้เรามีปัญหาได้คิดอะไรเงี้ยถ้าเราต่อไปแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรคิดเลยนะจริงๆถ้าอยู่คนเดียวมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งแต่ ก็ไม่มีคนมาคอยคุยด้วยอะไรอย่างนี้นะก็อยากมีคุยอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ง่อมแง่มง่อมแง่มกันไปอะไรอย่างนี้นะเขาเรียกว่ามันจะไม่เหงา แต่พอเพ็ญสาวไทยเออเขาบอกว่าก